ของพระอริยบุคคล เช่น พระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ ขอฝากให้จำลักษณะเหล่านี้ไว้ สักข้อสองข้อก็พอ เพื่อจะได้เป็นแผนที่และเป้าหมาย ให้เรามุ่งมั่นดำเนินไป สู่จุดมุ่งหมายนั้นให้ได้ ในการนี้สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาขอแสดง ธรรมเทศนาด้วยว่า อานิสงส์แห่งการฟังธรรมได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในสุดท้ายแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติสมบูรณ์ ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ